คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ความรัก ความรู้สึก จากเขาถึงคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ เหมือนตอนเนี้ยค่ะนะคะ เขา ถ้าเกิดว่าบางคนเนาะ เออ ความสัมพันธ์ก่อนหน้าเนี่ยเขาไม่รู้จะไปยังไงต่อนะคะ ตอนนี้เหมือนเขาแบบเห็นทางสว่างแล้วว่าเขาควรจะทำยังไงนะคะ ต่อไปในความสัมพันธ์นี้เนาะ เพื่อที่จะว่า เพื่อที่ว่าจะ <laughs> เพื่อที่ว่าจะจะได้จับมือนะคะ ไปด้วยกันกับคุณยาวๆ บนเส้นทางความรักความสัมพันธ์นี้ หรืออีกในหนึ่ง ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีประเด็นเลยกันเลยอะค่ะ คุณน่ะมาเหมือนแบบ เป็นแสงสว่าง เป็นความอบอุ่น ให้กับชีวิตเขานะ เหมือนเขาอาจจะมีบางครั้งเจอเรื่องราวภายนอกอะนะคะ แต่การที่ได้มีคุณคุณอาจจะเป็นกำลังใจดีๆก็ได้ หรือเป็นคนที่มีไอเดียดีๆทำให้เขาแบบเห็นทางสว่าง เห็นทางออกของปัญหาเวลาที่เขาไม่ว่าจะเจออะไรมาก็ตาม หรือแม้กระทั่งไม่ต้องมาช่วยแก้ปัญหาก็ได้ แต่เป็นความอบอุ่นนะคะ เป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้ ไม่คอยปล่อย ไม่เคยปล่อยมือเขาไปไหนเนาะนะคะ พูดเยอะลิ้นก็จะพันกันนิดนึง Every time I've been in the places of us, I almost die thinking of you. โอเค อันนี้น่าจะเป็นเคสที่มีประเด็นนะคะ กรณีที่มีประเด็นเนาะ สมมุติว่าเขาไปไหนมาไหนเนี่ย แล้วยังต้องแบบผ่านที่เดิมๆที่คุณกับเขาเนี่ยค่ะ เคยไปด้วยกัน ก็เหมือนแบบว่า ตรงนี้ก็เคยมาด้วยกัน ตรงนี้ก็มาด้วยกัน แล้วแบบรู้สึกไง คือคิดถึง คิดถึงจะยาก คิดถึงจะจะขาด หรือถ้าไม่เคยไปไหนด้วยกันนะ นะคะ อาจจะเคยมีบทสนทนาเรื่องราวบางอย่างนะคะ ที่คุณเคยมีร่วมกันแล้วแบบพอมันอาจจะมีการขึ้นหน้าฟีดเรื่องราว สมมติว่าเราอาจจะเคยพูดว่าเราอยากจะไปนู่นไปนี่ด้วยกันเงี้ยนะคะ แล้วมันขึ้นหน้าฟีดหรือแบบว่ามากระทบจิตกระทบใจเนี่ยก็ทำให้แบบคิดถึงจะแย่ หรือไม่ต้องขึ้นหน้าฟีดก็ได้แต่แบบความรู้สึกที่มันแวบขึ้นมานะคะ ที่แบบว่าคุ้นเคยกับบรรยากาศเดิมๆ เรื่องราวเดิมๆที่เคยคุยกันน่ะ ก็คิดถึงจะแย่ คิดถึงจะจะขาด และกรณีที่ไม่ได้มีประเด็นก็คือ ไปไหนมาไหนนะคะ เขาก็น่าจะคิดถึงคุณเนาะ ตอนเนี้ยเขามองว่าคุณดูแลตัวเองได้ดีนะคะ แบบมาเปลี่ยนลุคอะไรใหม่ๆ บางคนก็ทำผมใหม่ บางคนก็มาซื้อเสื้อผ้าใหม่ หรือโพสแต่รูปสวยๆออกสื่อนะคะ เป็นสัญญาณของการที่คุณแบบรักและดูแลตัวเองดีๆเนาะ อ้อ อีกในหนึ่ง มันก็ทำให้เขาอะเอออยากที่จะแบบทำตัวเองให้ดีขึ้นสวยขึ้นหล่อขึ้นด้วยเช่นกัน อีกในหนึ่ง บางเคสบางกรณีที่แบบว่าไม่ได้เห็นกันนานแบบมากแล้วอะค่ะนะคะ แล้วแบบเขาเห็นรูปคุณผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ย เขาอาจจะรู้สึกว่า อืม ช่วงนี้คุณเจ้าเนื้อจังเนาะอะไรเงี้ย ดูแลสุขภาพด้วยนะ เป็นห่วงแต่แบบถึงจะเจ้าเนื้อแต่เธอก็ยังแบบ ดูมีน้ำมีนวลดูน่ารักนะแต่แบบ นะดูแลสุขภาพนิดนึงก็ก็จะดีกว่านี้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วมีอารมณ์ที่แบบอยากจะมาเห็นชัดๆใกล้ๆเหมือนกันนะคะ ไม่อยากจะเห็นผ่านแบบ ผ่านกระจก อันนี้คืออาจจะไม่ใช่ผ่านกระจก ผ่านกระจกหน้าจอ <laughs> นะคะ บางคนที่แบบว่าห่างกันไม่ได้เจอกันนานนะคะ อืม ว่าฉันบวมน้ำเหรอ อ่ะ Tonight I see you in my dreams คืนนี้ฉันจะไปเจอเธอในความฝันนะ ก็บางทีแบบ เขาก็อาจจะคิดถึงคุณแล้วก็เก็บไปฝันนะคะ คือบางคนก็อาจจะอาจจะแบบห่างด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ หรือบางคนก็ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันเนาะนะคะ ก็อาจจะว่า อืมเดี๋ยว คืนนี้อยากคือแบบคืนนี้แบบ มันมีคำว่าคิดถึงอาจจะเก็บไปฝันถึงก็ได้ค่ะนะคะ หรือยังไม่ได้เห็นยังไม่ได้เห็นหน้าเจ้าต่อหน้าต่อตาก็เออเห็นในฝันก็ยังดีอะไรเงี้ยนะคะหรืออาจจะดูรูปคุณก่อนก่อนนอน <laughs> Speak with love อยากจะมาแบบเอื้อนเอ่ยเจรจาแบบส่งคำพูดหวานๆมาให้นะคะ มาขายอ้อยมาเติมน้ำตาลนะคะ มาเติมความหวานนะ อยากจะพูดภาษารักภาษาดอกไม้กับคุณนะคะ หรืออาจจะคิดถึงคุณถ้าบางเคสที่ห่างเหินกันเนาะ อยากจะคิดคิดถึงคุณแบบ ไม่ใช่อยากจะคิดคิดถึงคุณตอนที่แบบว่า เวลาที่คุณแบบมีถ้อยคำอ่อนโยนพูดภาษาดอกไม้ให้เขาฟังอย่างเงี้ยนะคะ I can't deny my heart for you anymore ฉันไม่สามารถปฏิเสธหัวใจที่ฉันมีให้เธอได้อีกต่อไปแล้วนะคะ อืม บางคนก็อาจจะแบบข่มจิตข่มใจข่มอารมณ์บางบางคนก็อาจจะแบบว่าสร้างกำแพงเพื่อแบบว่า เออเพื่อแบบว่ากลัวแบบคุณจะ เข้ามาถึงจิตใจเขามากเกินไป มันจะอาจจะทำให้เขาเสียความเป็นตัวของตัวเองอะ่ะ ก็เลยพยายามผลักไสบางคนนะคะ แต่ตอนนี้แบบไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกที่มีให้คุณหรือหัวใจที่มีให้คุณอีกอีกต่อไปแล้วนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งถ้าไม่ได้มีประเด็นอะไรกันเลยนะ คุณที่เป็นคุณอะยังคะยังไงก็เป็นคนของหัวใจที่เขาไม่อาจต้านทานได้ ไม่อาจปฏิเสธได้เช่นกันนะคะ บางคนบางกรณีเขาอาจจะอยากเคลียร์นะ ประเด็นที่มันแบบยุ่งๆอะระหว่างคุณกับเขาอะเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันอะนะคะ อยากจะแบบเคลียร์แล้วมามาจัดแจงความสัมพันธ์ใหม่ให้แบบว่า ปัดกวาดเช็ดถูเรื่องราวรกๆระหว่างความระหว่างคุณกับเขานะคะ เพราะว่ามันมันจะปีใหม่แล้วเนาะอะไรอะไรไม่ดีก็ทิ้งไปแล้วแบบว่ามาเคลียร์กันแล้วก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งอ้ออีกในหนึ่งนะคะ บางเคสบางกรณีอ่ะที่แบบว่าเออไม่ได้อยู่ด้วยกันอ่ะ ไม่รู้อ่ะบ้านใครรกอ่ะ ห้องคุณด้วย แต่ว่าตัวเองจัดห้องไหนก็ดี หรือห้องเขาก็ได้ อยากได้แม่บ้านไปจัดห้องเนี้ยหรอ มาเคลียร์พื้นที่ให้หน่อย นะคะ คุณอาจจะมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะคะ นี่จะหาแฟนหรือหาแม่บ้านจ้า <laughs> เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว อ่ะ And save your pictures from your social media เออ บางคนแอบนะคะ เห็นรูปคุณโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดีย เออ มันดูดี มันดูน่ารัก บางทีก็แอบอดไม่ได้นะ ที่จะเผลอเซฟนะคะ เซฟจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่น่าจะมาส่องโซเชียลมีเดียของคุณแหละ